ทคนเนาะอ่ะมือนี้กาจะเป็นอีกหนึ่งมือเนาะสำหรับเดทเทรดเนาะสวัสดีหลายๆคนที่ติดตามเนาะแล้วก็อยากจะเห็นบรรยากาศการเทรดเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวมือนี้เนาะนำจะมาเทรดต่อจากคลิป EP ที่แล้วให้เบิ่งเนาะว่าในการเทรดของเฮานี่สิเป็นจังไรเนาะทุกคนเนาะปัจจุบันนี้คือทุกคนได้เห็นเนาะสองจอเนาะแต่ละเท่อนำสีอัดแบบจอเดียวให้ทุกคนเห็นเนาะแต่ว่ามือนี้สีอัดสองจอให้ทุกคนเห็นเนาะ จอฝั่งหนึ่งก็สิมี MA C D แล้วก็มีวิลเลียม R แล้วก็ตกติดแล้วก็เอิ้นมาเนี่ยครับเนีย่ยตานนะทุกคนเนาะก็ะกกคือทุกคนเห็นเนาะถามว่าเป็นอย่างนั้มจึงเข้าออเดอร์บายเนาะทุกคนสังเกตเนาะน้ำสว่าน้ำจำเ,เป็นต่ออธิบายนะทุกคนเห็นบลอกเนาะ MA C D เขียวเข้มเนาะแล้วก็เอิ้นมาประจวบกับจุดที่ว่ามันยังมีโอกาสที่จะ ขึ้นได้เนาะแต่ว่าเขากมาเบิ่งเนาะการเทรดแน่นอนอยู่แล้วทุกคนเนาะมันอาจจะมีได้มีเสียเนาะหาก็ับโบซีเลสกันเนาะถ้าหากมันเสียก็บบเป็นอย่างหาก็ับปรับเงินเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าปัจจัยหลักๆเนี่ยนำอยากให้แต่ละคนเข้าใจเนาะว่าถ้าหวังแต่เทรดแล้วิสี้แต่อย่างเดียวเนี่ยโอกาสที่เสียนี่จะจะค่อนข้างว่าสูงหลายเนาะทุกคนเนาะแต่ถ้าหากว่าโอเคหาาหวังว่าโอเคเนาะ โอกาสที่ว่าเฮาเทรดแล้วเนาะอ่าเฮายองเอิ้นว่าบ่ได้เทรดแบบบ่ซีเรียสกับมันเนาะโอกาสที่เฮาสิกำไรกค่อนข้างมาหลายคือกันเนาะทุกคนเนาะฉะนั้นเนาะนำอยากให้ทุกคนเบิ่งในปัจจัยเนาะว่าเป็นอย่างเนาะจะอ่านำถึงคอเดอร์เนาะอันนี้ก็จะเป็นการเทรดสดๆเนาะให้กับทุกคนได้เห็นเนาะว่าแต่ละมื้อเนาะตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปเนาะนำก็สิลงคลิป ต่างๆให้กับ f อได้เห็นนะว่าอ่าในหนึ่งมือเนาะแต่ละมือที่ว่าน้ำเช็ดเนาะทำโปรฟิตหรือทำกำไรในน้ำเช็ดจังไรแน่เนาะทุกคนเนาะสั้นมือนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งมือที่ว่าดีหลายเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกเนาะการเทศกาซมีได้มีเสียเนาะตอนเสียถึงจะเสียสิลบจังไรนำการเสียเอาลงให้เห็นถึงมาถ้าว่าตอนนี้มันได้กะจะเอาลงให้เห็นนะสังเกตเนาะอ่าปัจจุบันนี้กะคือทุกคนสังเกตเห็นเนาะอ่า แบบนี้อาการแบบนี้เขา้าบายอีกหนึ่งหอบนะทุกคนเนาะคือท,ทุกคนได้เห็นว่าอ่าพอทุกๆการลงทุนม no, ันมันก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วทุกคนเนาะมันก็เสี่ยงด้วยกันทั้งนั้นแหละนะทุกคนเนาะแต่ว่าอยู่ที่ว่าเฮาเนี่ยจะบริหารความเสี่ยงได้จังไนเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าการลงทุนมันปรศจากความเสี่ยงไ่ได้เนาะทุกคนเนาะฉะนั้นเนาะอ่าเนาะทุกคนน่าจะเห็นเนาะ่าท่วงที่มันเสี่ยก็จะมี่วงที่มันได้ก็จะมีเนาะอันนี้ก็จะเป็น อินดิเคเตอร์นนำเซว่าตอนที่นำออกบายมันเป็นอย่างถึงวินเนาะให้ทุกคนสังเกตแนวฮับแนวต้านเนาะแล้วก็อินดิเคเตอร์อยู่จอฝั่งขวามือเด้อเนาะจะเป็นจอที่สองหัดหน่อกถ่งบลอกอาแล้วก็อินดิเคเตอร์อยู่ในจอของแม็กหันนำเนาะให้ทุกคนสังเกตเบื่อว่าโอ้เป็นอย่างเนาะอาจารย์ถึงเข้าบายอาจารย์ถึงเข้าเซลเนาะด้วยปัจจัยพื้นฐานต้องอาศัยอย่างแด่เนาะเส้นแนว่รับแนวต้านนี้เนาะกล้องอาจจะย์บกคอยโฟกัสปายในเนาะทุกคนเนาะก็ นำใส่กล่องไอแาะแล้วก็จับเนาะอกเพราะก็เรียกว่าแล้วให้ทุกคนได้เห็นว่ามันเป็นตังใดเนาะทุกคนเนาะแล้วเขาสังเกตได้เห็นว่าโอ้ปัจจัยแะไรต่างๆเนาะเป็นอย่างเขาถึงเขาเดอร์แบบนี้เนาะเป็นอย่างเขาถึงเทรดแบบนี้เนาะนั้นเนะทุกๆการลงทุนเนาะคือนําบอกเสมอเนาะว่าอาชีพแต่ละอาชีพมันขึ้นกับผูมิภาเนาะแล้วก็บางอาชีพเขาอาจจะเหตุมันบ่ได้แต่ว่าสําหรับเทรดเดอร์ที่นาเรื่องเพราะว่า หนึ่งเนาะมันเปลี่ยนแปลงชีวิตตนเองได้เนาะทุกคนเนาะสังเกตเนาะทุกคนเนาะแห้งนี่ค่อนข้างออกมาเต็มเลยแหละนะ,นะะ,นะบบนนะทุกคนเนะเาะอ่าเนาะกับโมบินไปเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าอ่าให้เอากระเบิ้งเนาะทุกคนเนาะว่าเอาเบา order เ,เป็นอย่างที่นำไปเนาะแล้วเป็นอย่างที่ว่าโอเคนำไปเนาะบางออเด d e r ที่มันนำบริเข้านะเนานะะการแสดงว่าอาการมันเบาชัดเจนเนาะแล้วก็จะมีกลายคลิปเนาะนำจะพยายามเอาให้เบิ่ง หลายๆคลิปให้ทุกคนเนี่ยเอาไปเบิ่งเป็นประสบการณ์ว่าเอาเป็นอย่างน,นำถึงเข้าออเดอร์แบบนี้เนาะและเป็นอย่างานำถึงเชียแบบนี้แลทุกคนเนาะฉะนั้นนำอยากให้เอฟซีแต่ละคนได้เบิ่งนํำกันเนาะ,ะว่าโดยปัจจัยโดยรวมเป็นอย่างนำถึงเข้าเซียวเนาะ,ะเป็นอย่างถึงเข้าบายเนาะทุกคนสังเกตเบิ่งอินดิเคเตอร์เนาะว่ามันทำงานแบบใดเนาะ คือแต่ละคนนี่ขั้นเป็นแต่ละคนนี่แต่ทุกคนเขียนว่าทุกคนสีขาออเดอร์แบบไหนเนาะสถานอันนี้จึงเป็นปัจจัยอีกอย่างหนึ่งคือการอ๋องามอะไรเนาะทุกคนเนาะสังเกตเนาะถ้าวันขั้นเฮาบบนแน่ใจเนาะเฮาก็อาจจะบุเข้าใจมันเนาะแต่โดยรวมเนาะถ้าเฮาเข้าใจถึงหลักการเนาะอ่าเอื้นว่านิเออรฮับเนวต้านอิดิเกเตอร์เหล่านั้นมันจะบอกขาเนาะคือเทียนเมื่อกี้นี่นำมันจ่อิเลนเนาะมันจะ ขึ้นซื้อเนาะสังเกตหันบอกเนาะมันจะมีสว่วงจังหวะหนึ่งที่มันลงแดงบุบไปหนึ่งเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าในในระยะยาวมันก็ยังกลับขึ้นไปคือเก่าเนาะจะเห็นเนาะออเดอร์นี้นำกะเข้าไปเซลนาะเนื่งจกว่ามันต่ำเนาะมันต่ำแล้วกะเอิ้นว่าเ a c มก็เริ่มเป็นสีขาวเนาะเทียนสีขาวก็คือแหงมันเริ่มเบิดละหรือว่าแหงมันเริ่มลดน้อยลงมาละเนาะทุกคนเนาะสานนเนาะใครที่ว่าหมักในคลิปเนื้อหาแบบนี้ อในการเทรดแบบนี้แล้วก็อยากจะศึกษาแบบนี้นะ,ะน้ำเทรดเนี่ยบทเรียนของนำ้ำน้ำกาบอกเลยนะว่าสามารถเอาไปใช้ได้ทุกตลาดเนาะบัว่าจะเป็น IQ option เนาะ expert เนาะทุกสิ่งทุกกระดานเทรดเนาะบัว่าจะทุกกระดานเทรดเนาะน้ำกาบอกเลยว่าเอาไปใช้ได้ทุกกระดานเทรดเนาะแต่อยู่ที่ว่าอ่าเราจะเลือกว่าโอเคเขาถนัดก,กระดานเทรดแบบใดนั่นนะ่ะมันอยู่ที่ตัวของเราเนาะทุกคนเนาะ มันอยู่ตีตูของเขาเนาะมันอยู่ที่ว่าโอ้เขาใส่แล้วเขาถนัดเท่าใดนะทุกคนเนาะถ้าหากว่าเขาใส่แล้วเขาบ่ถนัดเนาะเขาก็บกเขาเนาะทุกคนเนาะถ้าเขาซื้อว่าโอเคเขามั่นใจเนาะเขามั่นใจเขาถนัดเขาก็เขา้านะทุกคนเนาะอันนี้คือปัจจัยหลักๆจะเกี่ยวกับในส่วนของอเรื่องเทคนิคการเทรดเองต่างๆนะทุกคนเนาะสำหรับน้ำแล้วนี่น้ำจะใส่หลายปัจจัยคือทุกคนสังเกตเนาะอืมเนาะ โอ้เรื่มงามละปลานี่ถือว่าเรื่มงามแล้วนะทุกคนเนาะ,ะเดี๋ยวนำะจะเอดไลายพนะีนอภยัยจิมกักเจะอยากสถิติหลังบ้านกับหลายคนที่เบิ่งกและยังบ่ากากดติดตามเนาะแต่ถ้าทุกคนอยากให้นำเฮ็ดคลิปแบบนี้ให้ทุกคนศึกษาเนาะ,ะเพื่อเป็นกำลังใจก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดคอมเมนต์แล้วก็ก comment, วกอย่าลืมวนะ่าทุกคนเนาะอภัยมีอยากให้เฮ็ดคลิปเนี่ยฮะทุกคนอยากคู่แบบไหนก็กัคอมเมนต์นำกันได้นะทุกคนเนาะอ่า ออเดอร์นีออเดอร์นี่นำลงกดนะทุกคนนะพอกดต,ตั้งแต่อันข่า,ขาวๆเลยเนาะอ่ะออเดอร์นี่บ่มั่นใจอย่างเดียวตรกคนเดาบอกเลยออเดอร์อน,อมมนี่นี่พ่อลงกดเนาะพ่อตามมดเงี้ยเนาะพอดีเมื่อกี้พอดีอันอธิบายทุกคนแล้วลืมเบิงนะ่งเนาะปกติเนาะสังเกตไีแอมเอสดีตัดลงแดงขนาดนี้นี่ไปกดขึ้นเขียวสื่อเนาะละเมอเนาะออเดอร์นี่โบวบินเนาะโอกาสจะบินนี่มีนิดเลยมีน้อยสุดแหละทุกคนพ่อเยี่ย สังเกตน,นะวิลเลียมอาร์ A C D, ตุติกไอเมซีดีตัดลงมัดนะ่ะเป็นเทนขาลงเป็นขาลงแบบกําลังลงในแบบเต็มระบบเลยเนาะลงกดเด้อทุกคนเนาะบออ่าเอาเดินนี่กลับตัวบปนะนะุปผางเนาะอ่าทุกการเทรดมันก็มีความผิดพลาดเนานะอาจจะผิดพลาดจากเ้าเองที่นันนะ่งโดนเนาะนำเองกระดังเทรดมาโดนเติมเนาะอาจจะเนยลาจากตลาดเนะก็กมีนะบปุปผนะังเนาะพราเอาเป็นเงินกันกเงินเป็นกะ ถือว่าเดี๋ยวออเดอร์ต่อไปเราก็เอาคืนเอาเนาะทุกคนเนาะอ่าการบัญญัตเนาะทุกคนเนาะสำหรับแต่ละคนเนาะนำยากให้เน้นการศึกษาเป็นสิ่งที่ว่าสำคัญที่สุดเนาะสำหรับในวงการเทรดเนาะทุกคนเนาะฉะนั้นฝากเอฟสีแต่ละคนเนาะอ่าภาธิมาร์กอยากศึกษาเนาะนำพร้อมที่จะเทรนนิ่งให้เนาะให้เต็มระบบเลยเนาะทุกคนเนาะอ่าเนาะสำหรับอ่าคลิป นี่การเสรจจแล้วนะทุกคนเนาะการพอนะนำกะสี่แบง่งเอาบดินไปไดน้นะแต่นำกระเทศนเนาะโอ้ค่ะข,ขนาดเนาะทุกคนเนาะส่วงตลาดรงนี้แบบสังเกตเนาะมไซขึ้นแบบจากขนาดนี้เนี่แบบสุดจัดเลยแหละทุกคนเนาะลงได้บ่เห็นบ่เนาะอันนี้คือเฮอเทดตามความฮูแท้ๆนะทุกคนเนาะสำหรับบนเฮียนของน้ำเนาะอย่าลืมเนาะทุกคนเนาะอ่า จะมีคลิปต่อๆมาเรื่อยๆนำสีอัดในเบินาะในเดเทเนาะสำหรับบรรยากาศการเทศเนาทุกคนเนาะมีได้ไม่เสียเนาะทุกคนเนาะสำหรับการเทศนำอยากบอกทุกคนว่าถ้าผู้ใดคิดว่าการเทศเนาะต้องวินทุกไม้ต้องวินทุกอ่ามือนี่อย่าคิดอย่าคิดเข้ามาวงการเทศเนาะสำหรับบุญเฮียนของน้ำเนี่ยเอวมาเทศได้ทุกกระดานเทศเนาะทุกคนเนาะบอจะอยู่ในกระดานเทศให่เนะทุกคนเนาะอย่าลืมเนาทุกๆการลงทุนมันมีความเสี่ยงเนาะศึกษา้ดีก่อนการลงทุนเนาะการเทศก็มีความเสี่ยงเส่นเดียวกันเนาะ ใส่ความหู้นในการลงทุนและการบ,บริหารเงินอย่างถูกต้องนะทุกคนเนาะอย่าลืมกดติดตามสองดีแคนน่หนึ่งนะัดทาง YouTube และการทิกตอกเด้อทุกคนเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้เนะาะอยากเป็นกําลังใจให้ทุกคนที่กําลังอยากศึกษาอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตตนเองเนาะสู้ๆนะทุกคนเนาะเดี๋ยวนําจะมีคลิป EP ใหม่ที่เข้าใจและล,ลึกๆกว่านี้เนดะ้อทุกคนเด้นะอเนาะคลิปนี้ก็ว่ากันไปเท่านี้นะเนาะแล้พวพบกันใน EP